สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามเพจ Food Lover Center ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเป่าให้จอย นะครับ ว่าเราทำไงให้เสียงมันชัดเจนนะครับเริ่มแรกเลยคือเราต้องเป่า ลมเปล่าๆเนี่ยให้มันกลมให้ได้ก่อน นะครับลองเป่าใช้คำว่าพูพู สระอูนะอะไรก็ได้ที่เป็นสระอูให้ปากมันรีแลกซ์ให้ตรงน้ำกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่เกร็งนะครับ แล้วถ้าเราเป่าแล้วมันเป็นก้อนเนี่ยเราเอามือหรือเอานิ้วไปโดนเนี่ยนะครับมันจะมีเสียงลม นะครับแล้วลมต้องเร็วนะครับอย่างที่เราดูกันในคลิปแรกนะครับ แล้วก็เป่าลงไปครับ อย่างนี้คือถ้าเรา เป่าแล้วเรายังไม่รู้มุมเนี่ยให้เราหมุน จนเราเจอมุมแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้วให้เราหมุนลงมาใช่ไหมครับ มันไม่มีสูตรตายตัวนะว่าเราจะต้องหมุนเท่าไหร่ให้เรา ต้องลองหาของเราเองนะครับ พอเจอแล้วนะครับก็เอาออกแล้วเข้าใหม่เป่าให้ได้ที่เดิม เข้าใหม่ นะครับหมุนนะ แล้วก็เป่าให้เจอที่เดิมทุกครั้งเวลาเราเป่า ถ้าฟังไม่ออกว่าเสียงมันดียังไงนะครับให้จับความรู้สึกว่ามันสั่นนะครับสั่นตลอดเลยที่เราเป่า จับที่ปลายมันจะรู้สึกได้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าทำให้ลมมันนิ่งๆให้เป็นเส้นตรงให้ได้นะครับแล้วก็ลองเปิดเมโทรนอม ซ้อมกับเมโทรนอมนะครับ เป่า4จังหวะหยุด4จังหวะ หยุด4จังหวะแล้วก็หายใจ ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเมื่อได้4จังหวะแล้วก็เพิ่มเป็น8จังหวะเป็น12จังหวะเป็น16จังหวะนะครับ ทำจนเราชินนะครับเมื่อเราเป่าอันนี้ได้ดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เป่าเครื่องได้ดีด้วยนะครับก็ เดี๋ยวจะคราวหน้าจะมาสอนเรื่องการหายใจแล้วกันนะครับอาจจะบางคนทำไมลมน้อยนะครับเป่าได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวเราต้องมาฝึกหายใจให้มันถูกวิธีนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลองทำไปฝึกดูนะครับมีได้ผลยังไงก็บอกแอดด้วยนะกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ